พอเรามาถึงแล้วนะคะ Decathlon พัทยา เกียร์กายต้องวิ่งแล้ว คนรีบ มารีวิวดีแคทลอนพัทยากันครับ
วิ่ง
ว้าว โอ้โห อลังการ อลังการ แต่เราต้องโฟกัสนะ เราจะไปหมวดหมู่ไหนก่อน รถไหมคะ
เอารถเข็น
รถเข็นไหมคะ
รถเข็นอยู่ตรงไหน
รถเข็นเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ดูผังก่อน ดูผัง เหมือนมาที่อุทยาน
ค่ะ
<laughs> มีผังพี่
ตอนนี้เราอยู่ไหนอยู่นี่
ตอนนี้เราอยู่นี่
เข้ามาแล้วมี water sport outdoor sport
เราจะไปดูโซนไหนบ้าง ก็จะมีนี่ฟิตเนส boxing outdoor sport water sport
running อ๋อ running ไว้ข้างหลังเลยอ่ะ
water นี่ไว้ก่อน เดี๋ยวก็เราซ้อมไง ต้องเดินไปไกลสุด
ได้แสดงว่าคนที่วิ่งจะต้องวิ่งไป
ต้องไกลสุดนะฮะ ไปกัน ไปค่ะ นี่พร้อมมาก บอกว่าไม่ได้คิดว่าจะซื้ออะไร แต่รถเข็นพร้อมคืออะไร
ไม่ค่อยมีอะไรจะซื้อเท่าไหร่
เอ อ เรามาดูแล้วเราสรุปสุดท้ายว่าจะเสียหายกันไปเท่าไหร่นะครับ
อุปกรณ์วิ่งเทรล
เฮ้ย สปอร์ตบาร์หรอ ทำไม
เออสปอร์ต
แกดูท่าโพส ท่าโพส บอก นี่ แคมปิ้ง แคมปิ้ง เฮ้ย เหมือนขออัปเดตเก้าอี้หน่อย เหมือนเก้าอี้จะมีรุ่นใหม่เลย มีรุ่นเดิม เก้าอี้ เหมือนจะเป็นรุ่นใหม่เลย นิ่งอยู่เนี่ย
มีที่วาง
เฮ้ย ที่วางไม่พอนะคะ แก้วปกติไม่ไซส์นี้เนี่ย ต้องอ้าอ๋อ
เอาเขาใส่เบียร์
ต้องอ้าต้องอ้า
มันอ้าได้
เออ ฉลาดมาก กะละมังหม้อ ช้อนส้อม มีด นี่ไงช้อนส้อมที่เป็นแบบว่า พกพา อันนี้อุปกรณ์สำคัญในการเข้าห้องน้ำ แต่ว่าเราอาจจะ
เบียร์เขาไว้ทำบาร์บีคิวไม่ใช่หรอบาร์บีคิวกิน
เอาไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ห่วย ไปใช้วิธีผิดเนี่ย เกลียดอ่ะ
เอาคิดว่าเป็นอุปกรณ์ขุด
แรงมากแม่อุปกรณ์ครัวจ้ะ
โอ้ย แก้วน่ารักจัง แก้วน่ารัก
ไม่มีหลายสี
เออ เฮ้ย มันแบบ อัปเดตนะเนี่ย อัปเดตนะเนี่ย
เทลเป้นาง
อ๋อ แล้วมันใส่ได้กี่โล
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูเป้
เออ เออ
ก่อนเผื่อมันแถม
นี่ มีการแถม
<laughs> หวังให้มันแถม
นี่นะคะ แฟชั่น หมวก
หมวก
ถุงมือนะคะ
ไม่เหมือนแบบเล็งหมวกไว้ให้
มันสวยนะ
เฮ้ย
ถุงมือ รองเท้านะคะ Carabiner หรือเปล่าต่างๆไฟฉายไม้เทค ไม้เทค เฮ้ย มันลดราคาหรือเปล่าปกติ950รุ่นเดียวกันบอ สีสวยจังอ่ะ อันนี้เท่อ่ะอันนี้สีสวยอ่ะ แบบใหม่ อ้าว ยังไงนี่
ไม่ได้คุยเลย
มีแฟชั่นของกระเป๋า
จาก ห่างหายไปนาน
เฮ้ยมันเท่เนอะ เท่เนอะแต่ว่า
อันนี้คาดเอวเหรอ
คาดเอวคาดเอว
อ๋อ
ว้าวอันนี้อะไรคาดหัวเหรอ อ๋อปิดตา
ปิดตา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นช่องรีวิวที่ต้องใช้วิจารณญาณ
<laughs>
วิจารณญา
โอ้ยกระเป๋าใหญ่มาก
ณในการ รับชมอย่างสูง
แกดู กระเป๋าแบบใส่ได้ทุก everything
เออที่ใหญ่มากเลยูอ่ะ
ห เหมือนอะไรไหมเข็มขัดมวยปล้ำอะ
อ่า เออใช่ ใหญ่อ่ะ ต้องเป็นคนตัวใหญ่อ่ะ
ใครใส่ไม่พอให้มันรู้ไปค่ะ เออ นี่คืออะไร
ไหว
กระเป๋าเหมือนกันเหรอ
ผมมีกันน้ำเปล่า
ไม่น่ากัน
ไม่ใช่กระเป๋ากันน้ำ
กันน้ำยังไง
เป็นช่องรีวิวที่แบบอ่านก่อนใจเย็น
มันกันแค่ไหนมันดูเหมือนไม่กันเลยอะ
นี่ไงกระเป๋ากันน้ำไม่รู้อ่ะเขาเขียนว่ากันน้ำฝนเวลา 1 ชั่วโมง
ลอยน้ำมากกว่า อืม
อ๋อเคลือบกันน้ำไป1,000ให้5,000 มิลลิลิตรมิลลิ
ไม่พอหรอก ดูถือมาก น่ารักอะ
เนี่ยมันเปิดจากข้างหน้า เปิดข้างหน้าได้
อ๋อ โอ้โหแฟชั่นมาก เป็นใครบอกว่าเป็นการเที่ยวแบบไม่ใช้เงินนะ นี่
อยากได้เปิดข้างหน้าสวยอ่ะ
นี่คือแฟชั่นมาก เฮ้ยทำไมกระเป๋ามันสวยจัง
เนาะสวยอ่ะ กระเป๋าสวยจัง
<laughs> จะโดนไหมเนี่ยจะโดนไหมเนี่ย
อยากได้
เฮ้ย
แล้วเปิด
เฮ้ย
แต่ช่อง
เปิดหน้าเหรอนี่เปิดหน้ามันนะ ไม่นะ
นี่มีเปิดท้ายด้วย
ไม่ นะ เปิดท้ายเลย
กระเป๋าจิงโจ้
อันนี้ไว้ใส่รองเท้าดีนะเนี่ย
เนี่ยกระเป๋านะ
เฮ้ยกระเป๋าทรงนี้สวย ทรงนี้แบบเออมันเป็นทรงหยิบของง่ายจัดของง่าย
อ๋อเขาไว้ใส่แบบพวกกล่องข้าว
<laughs> เอาใส่รองเท้า
<laughs> เหี้ย กล่องข้าว
แปะแปะไว้ก่อน
สีเดิมที่ฉันมี
สวยอะ60 บวก 10อ๋อ มันแบ่งเป็นสามรุ่น
อืม
รุ่นใหญ่นี้
อุ้ยอันนี้แบบอันนี้ลดราคาว่ะ
จองจอง อันไหน
ไปเนี่ย
60 ลิตร
60 2,400
งั้นเรารออันเนี้ยลดราคาอีกรอบนึง
อันนี้ ลดว่ะ ลดสุดท้าย
รอเลิกผลิตเราเจอกัน
นี่
รุ่นนี้ อ่านว่าอะไรไม่รู้อะซิมอนเนาะ
อืมไซมอนหรือเปล่า
ไซมอน เดี๋ยวไว้เจอกันนะจ๊ะ อันนี้เสื้อ
ไซส์ S ที่แม่งใส่แล้วก็ยังใหญ่
เดินบนภูเขาแบบใหม่ เอ้ยแต่แบบนี้ดูผ้าจะดีนะเนี่ย
มีไปแล้วตัวหนึ่งเอาอีกตัว
เอา
เป็นไซส์ XS กางเกงที่ไม่ค่อยใส่
กางเกงเดินป่า ใช้เป็นครั้งคราว อะไรเหรอ
การ
เป็นแบบไหน
ใช้เป็นครั้งคราว
แกจะเข้าทำมาล่ะ อันนี้กางเกงออกกำลังกายหรือเปล่า เดินป่าเป็นประจำที่ราบสูงได้นะคะ ความยืดหยุ่นโอเค อะไรเด้อ วิ Freedom of Movement กางเกงมันเยอะขึ้นปะ
เกงเยอะจัง เออ
กางเกงขาสั้นขายาวนะ
หรือว่ามันเป็นที่สาขานี้
อาจจะเป็นที่สาขา มันเหมือนมันแตกแบรนด์มาหลายอันด้วยอ่ะ
คือเล็กที่สุดฉันก็ยังใส่ไม่ได้อยู่
อืม อุ้ยอันนี้แอบสวย
เพราะว่าเขาแบบ 34อ่ะฉันเบอร์24อ่ะ
เล็กสุดคืออะไร
เนี่ยเขาบอก34
ฮะ
เนี่ย
เล็กสุด34
เนี่ย
XS อะนะ34เลยเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาเขียนว่า 34 XS เนี่ย
สะโพกเหรอ
โอ้ XS บ้านมันนี้ค่ะ
ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่บ้านค่ะ
34คือเอวเหรอ
เฮ้ยสีสวยจัง เฮ้ย1,500
ดาวเหรอ เสื้อดาวดาวลอย
เออ
เอ้ย
ไม่ใช่
ดาวไหล
ไหนดาว อันนี้1,700
อื มเอ้ยเสื้อสวย เอ้ยมันต้องอันนี้แล้วเปล่า
ถ้าใส่แล้วเราร้อนเราถึงจะเอา โหมันไปเล่นสกีหรือเปล่าเนี่ย
เทเปล่า ก็คือดูทุกอย่างที่ไม่ได้ตั้งใจไว้คืองง
ดาวเฮ้ยแล้วมันเป็นที่ลดราคาเหรออ๋อ End of Series ถึงว่าทำไมเขารวมหลายอย่างจัง
อ๋อ งั้นคือลาวเซลล์ดิ
น่าจะใช่
ถูกปะ
ฉันว่าใช่
แอบดู
เนี่ยฉันว่าใช่แน่ๆเลย
ว้าว อุ้ยสีสวยจัง
แล้วเรารู้ได้ไงว่าราคาเท่าไหร่วะนี่โอ้โหราคาป้ายเหลืองป้ายเหลืองโอ้ย3,000เหลือ1,500
สีม่วง เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไซส์อะไรอ่ะ
นี่เสื้อดาวไลท์
XS ด้วยโอ้โห ลองนะโอ้โหหนาชิบหายเดี๋ยวไปขึ้นเขาไม่ได้หรอก
อันนี้เท่าไหร่ แทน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 เอาไม่มีราคา
อุ้ยอุ่นมากแต่ว่าถ้าฉันเดินป่าแล้วใส่ขนาดนี้ฉันไม่อยู่ในประเทศหรอกนะ
ไม่มีราคา
<laughs> มันเหมือนหนาวกว่านั้นนะ
เอาไปเดินต่างประเทศเอาแกจะไปเดินต่างประเทศนี่
เฮ้ย 1,500 เองเหรอ ไม่ฉันจะเอาในประเทศก่อน
ในประเทศบางที่ก็หนาวนะ
เข้าขนาดนี้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แต่มันราคาดีมากเลยอะ
ทุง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 ถุงเท้า ปลอกแขนปลอกขาถุงเท้า อุ๊ยรองเท้ารุ่นที่เราเคยซื้อลดราคาด้วย อุ๊ยอันนี้คือแกเตอร์หรือเปล่าไกเตอร์หรือเปล่าใช่ป่าวะไกเตอร์ อู้อันนี้น่ารักจัง แกอันนี้น่ารักอะแต่ไม่ได้ใช้งานแต่มันน่ารัก
มันเอาไปทำอะไรอ่ะ
น่าจะเดินหนาวหนาวอะ
อ๋อหิมะอะไรอย่างงี้ป่ะ
แต่น่ารักเออ น่ารักดี โอ้โหแฟชั่นรองเท้าเยอะมาก มันมีเยอะขนาดนี้แล้วเหรอแกรุ่นใกล้เคียงกันคือมีสีใหม่แล้วอะ
อ๋อเออ
เออ
สวยจัง
สีสวยจังเลย
ช่วงนี้เลือกเยอะจัง
นั่นน่ะสิ รองเท้าก็มีให้เลือกเยอะ คือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่ามันเป็นที่เราไม่อยู่สาขาไม่ถูกต้อง ว้าว อุ๊ยอันนี้ก็เท่ รองเท้าเดินป่าผู้หญิง โอ้โหโอ้โห จุ 2 ปอนด์ น่าจะต้องขั้นต่ำ2 กิโลหรือเปล่า อืม ต่างๆ น่าจะ โอ้ ฮัลโหล อันนี้นะคะผมแผนกเทรลวิ่ง
ไม่แต่ละคนเป็นคนที่ไม่อยาก้ได้อะไรมันก็คง
ต่างๆเป ถุงน้ำ ขวดน้ำกระเป๋าคาดเอวแก้วน้ำรองเท้ามีรองเท้า วิ่งรองเท้าเทรนแล้วก็มีรองเท้าเทรลด้วยจริงๆแล้ว นี่แล้วก็มีลู่ ให้ซ้อมเลย มีลู่ให้ซ้อมวิ่งอย่างนี้
เนี่ยคนนี้มีกางเกงในอยู่ข้างใน
ซ้อมได้ เขาเรียกซับใน นี่ครับสนามแบดครับ
เนี่ยมีขาย
เน็ตแบดแบบพกพา
ไม่ซ้อมตีกอล์ฟดีกว่า
อันนั้นเตะบอลมีโกแบบลองได้ แผนกบอลนะฮะอันนี้แผนกกอล์ฟนะครับ โปรพิมพ์ลูกอยู่ไหน
ไม่มี
ไม่มี นี่ก็มีกอล์ฟลองเล่นได้นะครับ บาสเกตบอล เคยใฝ่ฝันอยากมีบ้านที่มีแป้น นี่ ลูกบาส ลูกบาสในตำนาน
โอ้ยโอ้โหมีอันนี้ด้วยเสื้อสกรีนเนี่ย
อะไร ว้า โอ้ยเชี่ย
ว่าโดนดุทุกคน
แต่คือประเด็นอ่ะมันเป็นเด็กไงแต่เราเป็นผู้ใหญ่
ไม่รู้จัก
เออต้องงี้ เอา เออ จักรยานด้วยนะครับผม อุ้ยจักรยานก็มีสนาม แล้วก็รองเท้าสเก็ตมีสนามด้วยน่ารักมาก สวรรค์ของจักรยานนะครับนักปั่นจักรยานทั้งหลาย นี่นักปั่น สวรรค์นักปั่น แล้วก็นักปาธนูนะครับนักปาธนู มีเปตองด้วย เออนี่ไงแผนกดิ้งต่างๆสายดิ้งเด็กดิ้ง เด็กดิ้ง มันควรเป็นแบบนี้ไหมอ่ะ
แสงไม่พอ
มันควรเป็นแบบนี้ อย่างนี้ฉันเคยเห็นเขากินแบบนี้ไอ้บ้า
เอาอันนี้มันดูใหญ่ดีไง
อันเนี้ยมันจะพกแบบใส่กระเป๋าได้แต่อันเนี้ยมันแบบเสียบ เอาสายดิ้งนะครับสายดิ้ง อุปกรณ์ต่างๆมีครบครัน บ้าบอมากแม้กระทั่งครีมกันแดดนาฬิกา เอากันตรงนี้เลยนะครับผมเครื่องชั่งน้ำหนัก มี relax zone ด้วย อะไรเลย อึบ แค่วางของ ก็รู้ทันที
เครดิตการ์ด
ว่า เต็ม <laughs> เต็มกระเป๋าเลย แล้วก็กด
ไม่ได้คิดเลยว่าจะซื้อ
ชำระได้เลยนะคะผม เก่งมาก ก็คือสามารถชำระด้วยตัวเองได้ ทุกภาคส่วน bye bye เดี๋ยวเราจะไปดู สนามกันค่ะผม จะเก็บของก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไป ชึบ งบน้อยก็ซื้อน้อยนะคะ งบน้อยมี2ชิ้น <laughs> เฮ้ยมีสนามบาสจริง
ตาม 9 โมงถึง4 ทุ่ม มีข้อห้าม
ๆ มันเล่นได้เลยเหรอ สมัครสมาชิกเข้าเล่นได้เลย
งดนำอาหารเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้า
อ๋อ
ถ้าเด็ก 15ต้องมีผู้ปกครอง
เฮ้ยแอบแวะไปดูดีกว่า
ต้องสแกน อะไร
ไหนมันต้องสมัครยังไงคะคุณพิมพ์
เราต้องสแกนก่อน
มีเวทด้วย แล้วก็มี
เออ
สนาม แบด แล้วก็มีบาส มีบาสแบด แล้วก็
ข่าวก็เข้าได้เลย
เวทนะฮะ อ๋อต้องถอดรองเท้าด้วยเหรอ ใครเขาเล่นบาสถอดรองเท้า
แต่คนที่เล่นบาสเขาใส่รองเท้าใหม่
โอเคงั้น go on โหลด นี่น้องยกเวท
บางคนก็ใส่